ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน มีคนถามว่าหลักแห่งการพัฒนาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง มั่นคงมั่งคั่งนั้นคืออะไร ลองฟังช้าๆ มันคืออะไร เราจะหาหลักการที่ไหน อาตมาเป็นสมณเณรเรียนเรื่องจักรสี่จักรมันหมุนงี้ท่าน มันพัดไปอย่างนี้ แต่ถ้ามันจะสังหารมันจะพัดกลับ เป็นอาวุธสังหาร สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นจักรพระนารายณ์ ตามความเชื่อถือ ของศาสนาพราหมณ์ในครั้งนั้นตาม ตำรารามายณะ พระอินทร์ก็มีจักรพระอิศวรก็มีจักรพระวิษณุก็มีจักร พระนารายณ์ก็มีจักร ก็มีจักรทางนั้นนะท่าน จักรเอาไว้ทำอะไร เอาไว้สังหารพระเจ้าบอกไม่ใช่ จักรที่หมุนมาทางแถบนี้ไม่ใช่อาวุธสังหารถ้าหมุนกลับเป็นอาวุธสังหาร หลักบทธรรมที่นี่เองพระเจ้าจึงตรัส ไม่ได้โจมตีศาสนาอื่นไม่ได้โจมตีศาสนาอื่นแต่ถามว่าการพัดผันชีวิตสู่ความเจริญหนึ่ง ท่านต้องจำไว้ ปฏิรูปเทสวาสะ ปฏิรูปเทสวาสะ เลือกที่อยู่ให้ได้ ท่านอยู่ในกลุ่มโจรท่านก็เป็นโจรท่านอยู่กลุ่มยาเสพติดก็ยาเสพติด นะ พระเจ้าสอนให้เลือกที่อยู่ที่อยู่ก็จะมีชุมชน ชุมชนเป็นอย่างไรท่านก็เป็นอย่างนั้นแหละ เอาจักรของเด็กคืออะไรหนึ่ง ชุมชนที่ดีเอาพ่อแม่ที่ดีคือครอบครัว สองชุมชนที่ดีสามโรงเรียน โรงเรียนคือปฏิรูปประเทศวาสะ ต่อมาก็ ถึงระดับมัธยมระดับมหาวิทยาลัย ถ้าเราฝังตัวอยู่ที่ในนั้น เรียกว่าปฏิรูปประเทศวาสะต่อมาก็ทำงาน ความเจริญมันก็เกิดขึ้น ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน พวกเรา ลองไตร่ตรองดูซิว่า เรามีข้อแรกไหมปฏิรูปเทสวาสะ คือเลือกที่อยู่ให้ได้ โรงเรียน สถาบันวิทยาลัยที่ทำงาน และชุมชนมีความสำคัญ และจากนี้เนื่องจากมีคนเกี่ยวข้องกับเราคือลูกๆหลานๆท่านต้องนำพาเขาไปสู่ปฏิรูปประเทศสวะให้ปฏิรูปประเทศสวะสายได้ และความเจริญจะมาสู่ตัวท่าน